กากบาท
อ่า อุปกรณ์ชนิดใดอยู่ระหว่างชามฝาปิดกับกาต้มน้ำไปหาสิไหนชามฝาปิดอันไหนกาต้มน้ำชามฝาปิดแล้วก็กาต้มน้ำ
ฝาปิด น้ำ
อ่าอันไหน
อันนี้
เดี๋ยวสิ มีชามฝาปิดเดี๋ยวนะอยู่ระหว่างชามอันนี้กับกาต้มน้ำคืออะไรอะไรอยู่ระหว่างสองอันนี้
นี่
อ่าเมื่อกี้นิวบอกกระทะไม่ใช่เหรอนิวกาผิดนี่นิวกาต้องกาข้อนี้เมื่อกี้นิวไปกาข้อนี้กระทะอ่ะ
กระทะกระทะ กกาสองอันเลย
เออกระทะเมื่อกี้นิวกาผิดอ่ะ
อยู่จะกูอยู่จะกาสองอัน
ต่อไปข้อนี้นะอาหารอุปกรณ์ชนิดใดอยู่ระหว่างชามฝาปิดกับ กระติกไหนไปหาดิชามฝาปิดอยู่ไหน
นี่ฟันปะ
ปิดแล้วไหนกระติก
นี่
แล้วอะไรอยู่ระหว่างสองอันนี้
อันนี้
อันนี้หม้อหุงข้าวไปกาอะไร
ห้าหุงข้าว
อยู่ไหนหม้อหุงข้าวอยู่ตรงไหน
นี่
อันนี้อะไรไปหาที่หม้อหุงข้าวอยู่ตรงไหน สามอันนี้อันไหนหม้อหุงข้าว
นี่ในบ้องข้าว
เก่งมาก อันนี้ข้างอะไร
ข้างซ้าย
นี่ข้าง
ข้างขวา
นี่ข้าง
ข้างขวา
ข้างอะไร
ข้างซ้าย
นี่ข้าง
ข้างขวา
อันนี้
ข้างขวา
ข้างอะไร
ข้างซ้าย
นี้
ข้างขวา
เก่งจังดูลูกศรนะอ่าข้อต่อไป โอ๊ยโอ๊ยกระดาษติดโอ๊ยกระดาษติด
อ้ากระดาษขาด
แบบฝึกหัด
นี่นี่กระดาษขาด
สิ่ง อ้าวอันนี้ อันนี้น้องนิวเล่นนี่กาสิ่งไหนอยู่ซ้ายมือ อันไหนอยู่ซ้ายมือ
กีวี
กล้วยกล้วยกับส้มอันไหนอยู่ซ้ายมือ
กล้วย
กล้วยอากากล้วย
กาไปแล้ว
อ่ะสิ่งไหนอยู่ขวามือ mango กับสตรอเบอรี่อันไหนอยู่ขวามือ
สตรอเบอรี่
เก่งมากอากาสตรอเบอรี่ สิ่งไหนอยู่ขวามือสองอันนี้กีวีกับส้มอันไหนอยู่ขวามือ
กีวี
เก่งมากกากีวี
แต่แต่ส้มไม่ไม่เหมือน
สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือแอปเปิ้ลกับอะไรอะ
แอปเปิ้ลกับ องุ่น
องุ่นอันไหนอยู่ขวามือ
อุ้ยเหมือนทุเรียน
เอออันไหนอยู่ขวามือสองอันเนี้ยอันไหนอยู่ขวามือ
อันนี้ไม่มีหนาวอันนี้ไม่มี
อ๋ออันนี้แอปเปิ้ลสองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือลูก สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือ
แอปเปิ้ล
เก่งมาก โอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่อยู่อ้าว สิ่งที่อยู่ซ้ายมือสองอันนี้ไหนอยู่ซ้ายมือ
แตงโม
ดูดีๆอันไหนซ้ายไหนขวา
นี่
อ้าว
กากาบา
สองอันนี้ไหนอยู่ขวามือ เก่งมากกากบาท
อะไรอ่ะ
ส้มปะ
เหมือน
สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือ
เหมือนแตงโมเลย
เหรอใช่แต่เหมือนสับปะรดนะแม่ว่า
ใช่
สองอันนี้ไหนอยู่ขวามือ
อันนี้อะไรอ่ะ
มะเขือกับพริกหวานอันไหนอยู่ขวามือ
อันนี้
พริกหวานเก่งมาก
การกาบา
สิ่งที่อยู่สองอันนี้ไหนอยู่ซ้ายมืออะไร
แครอท
แครอทกับอะไรข้าวโพดอันไหนอยู่ซ้ายมือแครอทเก่งจังเลยเนี่ย สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือ
แซ่
เก่งมาก
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัว Z ลูก
มันที่สองเลย
สองอันนี้อันไหนอยู่ซ้ายมือ
ที
เก่งมาก
อะไรอ่ะ
T กับอะไรนะ
ทีกับคิว
อ๋อสองอันนี้อันไหนอยู่ซ้ายมือ
เอสกับอา
ใครอยู่ซ้ายมือ
ร์ โอ้ยขาหมดแล้ว
S กับ R อันไหนอยู่ซ้ายมือ
เอ
เก่งมาก สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือ
ว
เก่งีมาก
ทำไมไม่มี ดับเบิลยูล่ะ
เหรอ อันนี้หูนี่มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้มีบล็อก A B C นี้มีหมี
หมี
อันนี้มีห่วงห่วงของเล่นนี้มีเป็ด เขาถามว่าสิ่งไหนที่อยู่ด้านขวา เอาแล้ว
A B C
เนี่ย เนี่ย อันไหนอยู่ด้านขวา ดูดีๆ ดูบนรูปสิ มีระหว่างหมีกับกล่องอันไหนอยู่ด้านขวา
กล่อง
กล่องอยู่ด้านไหน
ด้านซ้าย
หมีอยู่ด้าน
ซ้าย
หมีอยู่ด้านไหน
ขวา
อ้าว กาอะไร กาหม
ตา
ี
ทำไมมีสองอันนะ
เขาลวงมา สิ่งของนี้ระหว่างหมีกับกล่องอันไหนอยู่ด้านซ้าย หมีกับกล่องอันไหนอยู่ด้านซ้าย มี
กล่อง
อ่า กากบาทที่กล่อง เก่งจัง ระหว่างเป็ดกับของเล่นห่วงห่วงอันไหนอยู่ด้านซ้าย สองอันนี้ไหนอยู่ด้านซ้าย
เป็ด
ด้านซ้าย
อันนั้น
อันไหนซ้ายไหนขวาน้องนิว ลืมอันนี้ต้องลบนะ สองอันนี้ไหนอยู่ด้านขวา สองอันนี้อะไรอยู่ด้านขวา
เป็ด
เก่งจังเลย สองอันนี้ส้มกับสตรอเบอรี่อันไหนอยู่ซ้ายมือ
ส้ม
เก่งมาก สองอันนี้ส้มกับกล้วยอันไหนอยู่ขวามือ
กล้วย
เก่งมาก สองอันนี้ส้มกับกล้วยไหนอยู่ซ้ายมือ
ส้ม
เก่งมาก ทำไมจำได้เนี่ย สองอันนี้อันไหนอยู่ขวามือ
สตรอเบอรี่
โอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย สองอันนี้อันไหนอยู่ซ้ายมือ
แตงโม
ว้าวทำไมเก่งแบบนี้เนี่ย
P M M T B
ระหว่าง A กับ M อันไหนอยู่ขวามือ
เอ
อันไหนอยู่ขวามือ ดูดีๆ A อยู่ข้างอะไร
ข้างขวา
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างซ้าย
M อยู่ด้าน
ขวา
อ่า B กับ P อันไหนอยู่ข้างซ้าย
P
ดูอันไหนข้างซ้ายไหนข้างขวา อ่า B นิวน้องนิวเริ่มงงแล้ว
B
นิวเริ่มงงแล้ว ระหว่าง T กับ A ไหนอยู่ด้านขวา ดู เก่งมาก
สี่
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
กาด
ขวา อันไหนขวา
เอ้ยชอบการต่อ
อันนี้ข้างอะไรบอกแม่ก่อนนี่ข้างอะไร
ซ้าย
นี่ข้างอะไร
หนูชอบกาหนูชอบกาผิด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 
ไม่เอาไม่เอากราฟผิดลูกคนไหนกราฟผิดคนนั้นไม่เก่ง ข้อไหนอยู่ด้านซ้ายสองอันนี้ไหนอยู่ด้านซ้าย
ที
รู้จักซ้ายไหมอันไหนซ้ายไหนขวา อันนี้อะไร
ขวา
อันไหนซ้ายไหนขวา อันนี้อะไร
ขวา
เอา
ซ้าย
อันนี้
ขวา
อันไหนอยู่ด้านซ้าย
นี่
เก่งมาก สองอันนี้ไหนอยู่ด้านขวา
นี่
เก่งมาก
ไม่ที่ไม่อยากชี้เลย
เอาแม่แกล้งชี้ผิด สองอันนี้ไหนอยู่ด้านซ้าย P กับ M ไหนอยู่ข้างซ้าย
เอ็ม
ดูดีๆอันไหนซ้ายไหนขวาดูดีๆ อันนี้อะไร
พี พี
P อะไร P อยู่ข้างอะไร
ข้างซ้าย
อันนี้อยู่ข้าง
ขวา
เก่งมาก ระบายสี เป็นดอกไม้เป็นสีชมพูน้องนิวได้ดอกไม้สีชมพู
อะไรอะไร
ระบายดาวทาสีเขียวดูมีระบายดาว ระบายหัวใจสีแดงเขามีระบายหัวใจสีแดงสวยไหม
แล้วแล้วอันนี้
ไม่อยากวาดพระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์น้องนิวนะสวยไหม พระอาทิตย์เป็นวงกลมแล้วมีอะไรอีกลูก
หาง
อ๋อมีแสงเขาเรียกว่าแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังส่องแสง
จะจะหมด ใช่
โผล่ขึ้นมายามเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงฮะ
ก็ ฮะ กาเจ้าก็ก็คื
เอานี่มันพระอาทิตย์พระอาทิตย์ยิ้มได้ไหม
น
ยิ้มได้ป่ะมีลูกตามีมียิ้มมีฟันไหม
ยิ้มดิ ฟันแต่ก็ลูกกระตาลูกกระตา
อ่า ลูกตาแล้วยิ้มป่ะพระอาทิตย์ยิ้มไหม
ปาก
เออพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะเหมือนน้องนิวเลยพระอาทิตย์อ่ะ
จมูก
มีจมูกด้วย และ
หน้าเหมือนน้องนิว
นะเหมือนน้องนิวเลยและนี่อ่ะ
ดูก็ตา ใหญ่ไป
แล้วนี่วาดอะไรนี่วาดอะไร
ว้าวดูว่าทุกคน
อ่าวาดรูปคนมีใครมั่งวาดรูปคนดิมีใครมั่ง
แม่
อ่าแม่ไหนแม่ไว้วาดแม่
แม่ นิวป้า
เออ
ยายชีพ
เออ อ่า
แม่ นิวป้ายายชีพ
อ่าวาดดิวาดอันไหนแม่
เนี่ย
อันนี้ ไหนแม่ อันนี้แม่ อ่ามีแขนมีขา มีแขนมีขา
เกลียด
แม่อ่ะแล้วต่อไปใคร
ผมยาวด้วย
ผมยาวด้วยโอ้แม่ผมยาว
โอ้ยตรงนี้เลย
อ่ะแล้วต่อไปใคร
ผมยังไม่เห็นใครเลย
อ่ะอันนี้แม่แล้วใครอีกคนที่สอง
ไม่แกะ ไม่น้องนิว
อ่ะน้องนิวอันนี้คนนี้น้องนิว
เดี๋ยวต้องมีผมยาวด้วยนะ
เอ้านี่นี่ผมยาวด้วยเหรอนี่ไม่ได้ตัดผมเหรอ
ไม่ได้ตัดผม
อ่าน้องนิวแล้วใครอีก
ก็มี
โอ้นิวผมยาว อ่าแล้วใครอีกคนอะไรผมเป็นผู้ชายทำไมผมยาวอ่ะอ่าแล้วใครอีก
ป๋า
อ่าป๋า โอ้โหป๋าหัวโตไปเลยเลยข้าวป๋าไม่กินหัวโตเชีย ป๋าผมสั้นผมยาว
ผมยาว
ผมยาวอีกแกไม่รู้จักตัดผมเลยคนอะไรอ่า
เดี๋ยวดูนี่หัวยาวเร็วเลย
อ่าอ่าแล้วยายอ่ะอันไหนยายชีพ
ต้องมีขาก่อน
อ่ามีขาด้วยอ่าแล้วแล้วคนไหนยายคนนี้ยายเหรอ
ใช่
ยายอยู่ตรงกลางยายผมสั้นผมยาว
ต้องมีตรงเดิมตรงนี้ไม่ทำไม
อันนี้ตัวเหรออ๋อแล้วยายผมสั้นผมยาว
ผมสั้น
อ่ายายผมสั้นไหนทำผมสั้นให้ยายดิ ไหนผมสั้นผมสั้นนิดนึง
นี่
ยายมีลูกกระตาปะน่ะ
นี่
อ่าวาดลูกกระตาให้ยายหน่อย ลูกกระตาวงกลมวงกลมกลมวงกลมมันยิ้มป่ะยายยิ้มป่ะ
ได้ยิ้
ยายไม่ยิ้มแล้วแม่แม่มีลูกกระตาไหม
ม ยิ้
ยิ้มแม่มีลูกกระตาไหม
ม แต่ด้วยลูกตา
นี่มีลูกกระตาไหม
ไม่มี
เอา
เอาขอบอกลูกตาแป๊บเดียว
อ่าแล้วยิ้มป่ะนิวยิ้มป่ะ
ยิ้ม
แล้วแม่แม่มีลูกกระตาไหม
มีแล้ว
แม่มีแล้วเหรอแล้วแม่ยิ้มป่ะ
ยิ้มเดี๋ยวผมยาวไปถึงนู่นเลย
อ่าแล้วป้าล่ะป้าอยู่ไหนป้าป้ามีลูกป้ามีลูกกระตาไหม
ไป นี่ไม่ ไม่มี
แล้วป้ายิ้มไหม
ไม่ยิ้ม
ป้าไม่ยิ้มหรอกป้าหน้าหน้ายักษ์ ป้าหน้ายักษ์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ป้าหน้ายักษ์อย่างเดียวยิ้มก็ไม่เป็นใช่ไหม
ไหน
อ่ามีบ้านมีพระอาทิตย์แล้วก็ต้นไม้ต้นไม้เป็นไงต้นไม้ ต้นไม้
ต้นต้นไม้ต้องใช้สีเขียว
เอาดินสอวาดไปก่อนเดี๋ยวค่อยระบายสี ต้นไม้
ดิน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 
มีนกบินไหมมีนกบินไหม นกบินไปบินมามีก้อนเมฆไหมก้อนเมฆก้อนเมฆ
ดิ กันเด็กไม่มี
เอาไม่มีก้อนเมฆเหรอ
ใช่
มีภูเขาไหมภูเขา
ภูเขาก็ไม่มี
เอามีน้ำไหมมีบ่อน้ำไหมบ่อน้ำ
อ๋อทำอะไรนะให้
บ่อน้ำมีปลาด้วยนะ
มานะ ตรงนี้ประตูตรงนี้ประตู
เอาตรงนี้ประตูมีปลาด้วยไหมมีปลา
นี่
บ่อน้ำอ๋อมีปลาไหมปลาปลาปลาตากลม
จุ๊บมาว่าตรงนี้ว่าตรง
ปลาปลาว่ายน้ำปลาทำไมเหมือนงูเลยอะ
กาได้หรือ
ในในบ้านมีตุ๊กแกไหม
แต่บ้านไม่มี
ไม่มีตุ๊กแกในบ้าน
ค่ะค่ะแล้วไปหลังคากัน
แล้วแล้วมีนกบินป่ะ มีนกบินไหม
เราต้องเราก็ต้องทาสี
ทาสีอะไรอะ
ทาสีเขียว
บ้านสีเขียวเหรอบ้านใครอะบ้านสีเขียวอะ
เอ๊ะ บ้านนิว
โอ้บ้านนิวบ้านนิวอยู่กับใครมั่งอะ
แม่
แล้วใครอีก
ชีพ
อ่าแล้วใครอีก
ป้าก็อยู่บ้านขี้เหร่
เออป้าให้ป้าอยู่บ้านขี้เหร่ไปเลยเนาะนิวอยู่กับแม่สองคน
ใช่ ใช่
ให้ยายอยู่ด้วยนะ
ใช่
โอเค บ้านรวยไหม
ไม่รวย
ว้ายไม่รวยแล้วทำไมไม่ทำบ้านรวยๆล่ะ
เดี๋ยวไม่อยากทำบ้านรวยๆ
ทำไมอ่ะบ้านรวยๆดีนะมีแอร์ด้วยนะบ้านไม่บ้านไม่รวยไม่มีแอร์นะ
เดี๋ยวฉันว่าหนูรวย
เออบ้านบ้านรวยไหม
รวยเดี๋ยวกำลังทำประตูตรงนี้ก่อน
รวย บ้านรวยมากไหม
รวย
รวยมากไหม
รวยมาก
แล้วถูกหวยไหม
ถูกหวย
ถูกจริงๆนะ ถูกเยอะไหม
จริงๆ ถูกเยอะ
ว้าวดี
ขอเราไปตรงนี้ก่อน
ครับ
ขอไป